สวัสดีค่ะเจ้ามื้อนี้ฝนตกห้ำหัวแต่ว่าต้องพากก็ได้เพราะว่านี้ไม่ได้มาเพราะว่าฝนตกห้ำหัวเช่นกันแต่วันนี้จะฝืนพากทุกคนก็พยายามฝืนฟังหน่อยก็แล้วกันนะไม่รู้ฟังเพราะไม่เพราะไม่รู้เป็นไรแต่ว่าตอนนี้ก็คือเล็กกับเจ้าเสียไปอยู่แค่เห็นนะก็ชื่นใจไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่ากลัวนี่ให้ไงเจ้าเสียฟูตั้งแต่จะตีอยู่ตลอดเลยขี้กลัวอะไรขนาดนั้นตัวเบลอเบลาโอ้โหใจไม่สู้เลยเราจะทำอะไรก่อนไม่ได้นะต้องมายุ่มท้องเอาเลิกเอาใจก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะน้อยใจคิดว่าเขามาเล่นกับเราแล้วมาเล่นกับเขาไม่ใช่ค่ะคือฉันเล่นกับแกอยู่ตลอดเวลาแล้วมาเช็คเท้าที่เมื่อวานนี้โอ้โห ล้างสะอาดดีอยู่ขี้ดินไม่ค่อยมีเท่าไรแต่โอ้แต่เต็มเล็บเลยเนาะอือหือเดินยังไงวะเนี่ยท่องไว้ในใจก็แล้วกันถ้าเกิดใจเราสะอาดทุกอย่างคือสะอาดหมดทุกอย่างคือภาพลวงตาอย่าไปคิดมากอันแล้วบัดทีนี้เราก็คิดวิธีการแก้ไขปัญหาวันนั้นที่แมวตีกันและเราได้แพ้เราก็คิดว่าเอ้ยมาตัดเล็บดีกว่าถามว่าตัดได้ใครตัดให้เจ้าเสียพูดดิ้งนั่นกันจะง่ายกว่าแต่ที่เราถือไปก็คือไม่ตัดหรอกไม่ต้องตัดให้ไปหรอกเอาไว้ให้ไปตีฟู่เป็นไงล่ะความคิดชั่วร้ายมากทุกวันนี้ยิ่งอัปเกรดมีที่ลับเล็บข้างบนมันเล็บแมวยิ่งยาวเร็วมากไม่รู้ว่าบ้านคนอื่นเขาตัดกี่เดือนกี่ครั้งที่นะแต่บ้านนี้ก็คือถ้าเกิดตัดทุกอาทิตย์ได้ก็น่าจะดีเพราะว่าเล็บยาวไวแห้ง ก็คิดเข้าข้างตัวเองเสมอนะว่าแมวที่บ้านนั่นคือค่อนข้างตัดเล็บง่ายนะก็พอมาตัดดูแล้วเออก็ง่ายจริงอยู่แต่ว่ามันก็จะดิ้นหน่อยนิดนึงอยู่ในระดับดิ้นนึงแต่บางครั้งก็อยากหนุ่มหัวแมวอยู่เหมือนกันนะโอ้ยพูดยากพูดสาดิ้นจะไปไหนแล้วเลี้ยงแมวมาสี่ตัวไม่เคยเจอใครถอนหายใจใส่เท้าขนาดนี้มาก่อนเลยคือเจ้าเสี่ยวฟูเป็นแมวที่ถอนหายใจได้เก่งมากขั้นยาถอนหายใจเหมือนเลียนแบบเราเลยคือเมื่อก่อนไม่พอใจแม่ก็ถอนหายใจแม่ แบบนี้เออเหมือนเจ้าเสี่ยวฟูมันได้มาเวลาตัดเล็บให้แมวสมมติจะตัดแต่เล็บหน้าเล็บหลังมันก็ตัดเพราะเล็บหลังไม่ค่อยอุปสรรคในการใช้ชีวิตเท่าไรเอาไว้ให้เขาได้ยุ่มกันก็พอเอาโอ้ยดูกว่าจะตัดเสร็จเอาไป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 นี่เจอนี่ผู้ร่วมชะตากรรมตัวใหม่เจ้าเสียเออนี่คือเล็บแหลมมากเลยเออตาเห็นไหมไม่ค่อยเคยเคยเห็นความปกติปลาเป็นแมวไหมก็คือตาเจ็บเมื่อวานนี้ก็คือไม่รู้ไปโดนลูกลงยังไงกันเนาะลูกตีกันเอ้าโดนตาเออคือรางวัลแห่งการประสบภัยอาจจะต้องเข้าบ้านเราแล้วแหละถ้าทรงนี้คือเขาเดี่ยวคนมาแมวเดี่ยวแมวมาคนเออขยันไปคนไปแมวเหลือเกินไม่ขยันออกจากบ้านเราเลยแต่เล็บเออนี่คือต้องขยันเช็คนิดนึงนะว่าเออเขาเคยมีปัญหาเล็บแตกน้องเล็บแตกนี่คือรักษายากนะทุกคนเฮ้ยแต่ตัดอยู่เหมือนมีอะไรมาสะกิดตาให้ต้องใจนี่ไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหไอ้ไอ้นี่สะกิดแรงนะไม่สนใจเลยโอ้โหไอ้ไอ้โอ้โห โอ้โหผู้เลี้ยงกับผู้ถูกเลี้ยงตกลงไผ่เลี้ยงไผ่กันแน่ว่านี่ถ้าเกิดสนใจกันแล้วรบกวนทัก inbox มาบอกกันด้วยนะคะนี่ทาสร่างเดี่ยวดูแลแมวสี่ตัวได้พร้อมกันได้อย่างไรก็คือให้ยาไปเออไปเขาก็กินง่ายอยู่แล้วนะคุณมันเป็นยาที่ปรับความเป็นกรดเป็นด่างกินง่ายสบายมาต่อที่จะเออนั่งหน้าบูดหน้าบึ้งเชียวแค่ตัดเล็บให้เฉยๆนี่ก็คือเล็บแตกแต่ว่าไม่มีแผลก็โชคดีที่เราเห็นก่อนแมวบางเล็บมันจะมีความหนาเราก็ค่อยตัดค่อยแซะคือมันไม่เจ็บนะทุกคนดูจากเออเป็นตัวอย่างได้ถ้าเกิดเออเจ็บเออกระโดดถีบแล้วที่ถ่ายคลิปตัดเล็บให้แมวใหม่ๆทุกคนจะกังวลว่าเฮ้ยเธอตัดชัดมากเกินไปหรือเปล่าคือจริงๆไม่ใช่นะคือเราตัดเอาความแหลมออกเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อเราด้วยแล้วก็แม่ด้วยเนาะก็คือรักแมวแต่ว่าก็ห่วงตัวเองด้วยเหมือนกันโอ้บ้านเรานี่ต้องจารึกไว้เลยนะเนี่ยตัดเล็บครั้งนี้นิ่งมากนิ่งเหมือนตุ๊กตาเฮ้ยเอ้ยมีชีวิตอยู่ปะเนี่ยตื่นตระหนกตกใจและสิท่าได้ตัดเล็บที่จริงก็จะต้องตัดให้อายด้วยแต่ว่าเล็บอายไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ก็เรียกได้ว่าเออเป็นแมวที่ไม่ค่อยมีปัญหากับใครเนาะไม่ว่าจะผ่านไปกี่แสนล้านนาทีไอ้ของเล่นกลมๆนี้บอกเลยฉันชอบมากจะบอกว่าแม้แต่เออจะเจ็บแต่เออก็พยายามเปิดโลกกว้างนะดูมีอะไรส่องดูตาโตตลอดเลยคือตาเออไม่ได้เป็นแผลก็ไม่ได้มีอะไรให้กังวลขนาดนั้นเนาะเดี๋ยวรอไปประมาณสักสองสามวันมันก็จะดีขึ้นเอง บางครั้งเออก็ใช้ชีวิตน่าสงสารนะแต่จริงๆเออไม่ได้เป็นอะไรเออยังตีลูกอยู่แมบๆเลยอืออ่ะไปเลยลาไปกับเขาดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายโอ้โห